จะมาพูดเรื่องสิทธิหน้าที่และกฎหมายในรายวิชาสังคมศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ ครับ สิทธิคืออะไร สิทธิหมายถึงสิทธิที่บุคคลเนี่ยพึงได้รับโดยชอบธรรมตามหลักกฎหมายหรือหลักการของสังคม เป็นสิ่งที่ติดตัวทุกคนตั้งแต่เกิดเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีและได้รับความเป็นธรรมครับ ตัวอย่างสิทธิเด็ก สิทธิของเด็กและประชาชน สิทธิในการศึกษา เช่น เด็กทุกคนมีสิทธิที่ได้เรียนหนังสือ สิทธิในการรักษาพยาบาล เช่น ป่วยสามารถไปรักษาเพื่อรักษาได้ ป่วยก็สามารถไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาได้ สิทธิในการในความปลอดภัย เช่น ทุกคนได้รับการคุ้มครองไม่ถูกทำร้าย สิทธิในการแสดงความคิดเห็น เช่น สามารถพูดแสดงความคิดเห็นหรือเขียนได้สิ่งที่คิดได้อย่างสุภาพครับ หน้าที่คืออะไร หน้าที่หมายถึงสิ่งที่สิ่งที่บุคคลต้องกระทำตามหน้าที่กฎหมาย กฎระเบียบ หรือจารีตประเพณีที่กำหนดไว้เพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบเรียบร้อยและเป็นธรรม ตัวอย่างหน้าที่ของเด็กและเยาวชน หน้าที่ของเด็กคือตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังพ่อแม่ครูและผู้ปกครอง ช่วยเหลืองานบ้าน เคารพกฎระเบียบของโรงเรียน หน้าที่ของประชาชนคือเคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย เสียภาษีให้รัฐ รักษาสิ่งแวดล้อม มีส่วนร่วมทางการเมืองครับ กฎหมายคืออะไร กฎหมายหมายถึงกฎหรือข้อบังคับที่รัฐกำหนดขึ้น เพื่อใช้ควบคุมความประพฤติของคนในสังคม ทุกคนต้องปฏิบัติตาม หากไม่ปฏิบัติตามจะมีการลงโทษตามที่ ตัวอย่างของกฎหมายใกล้ตัว คือกฎหมายจราจร เช่น กฎหมายห้ามขับรถผ่าไฟแดง ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยขณะขับรถ กฎหมายอาญา เช่น ห้ามลักขโมยของผู้อื่น ห้ามทำร้ายผู้อื่น กฎหมายแพ่ง เช่น การทำสัญญาซื้อขาย เช่น ซื้อขนมต้องจ่ายเงิน กฎกฎหมายครอบครัว เช่น เรื่องการแต่งงานหรือมรดกครับ วันนี้คุณครูครับ